ปีกกับตัวต้องสลับด้านใช่ปะ
ไม่สลับด้านสิ ก็คืออย่างเงี้ย เอียงอย่างนี้ แล้วก็สลับอย่างนี้
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้า ขออนุญาตนะฮะ ถ้าทำได้ก็จะหมุนแบบนี้นะครับ
ปัด ใจเย็นใจเย็น มันเอียง ไม่เป็นไรเราก็ฝึกไว้ เราไม่เอียงก็ได้
ไม่ทำเป็นจังหวะสิ ซ้าย ขวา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  อุ้ยลมมาแล้วด้วย ซ้าย ขวา ซ้าย ไปเลย อีกนิดหนึ่ง ไปแล้ว โย่ ไปแล้ว <laughs> โอ้ข้างบนลมดีจังเลย
ก็สลับไปเรื่อยไม่เป็นไร เราต้านลมวะ
สำหรับตัวนี้นะครับก็ต้องสลับเป็นจังหวะไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะตีลังกาได้อย่างง่ายดาย แล้ววันนี้ลมแรงด้วยก็เลยจะตีลังกาง่ายเป็นพิเศษนะครับ
ไม่กล้าไม่กล้า เฮ้ยมันล็อกเว้ย หมดแล้ว
สบาย <laughs>
ค่อยชั่ว ขยับอยู่
มันไม่เอียงอ่ะ
พอแล้วพอแล้วตุ้ยหมุนอย่างมันเลยอ่ะ
ขอใหม่ได้ไหมคะ
ไม่ได้ทั้งหมดละ
ซื้อเพิ่มไง240
อาร์ตเดี๋ยวพี่พลิกให้เนี่ยเดี๋ยวพี่จับกดให้เลยตรงเนี้ยหมุนตรงเนี้ยแหละ
ทำไมไม่เอียงอ่ะต้องถามเขาเลย